กะมองน้อย
<laughs>
อื้อหือ มาซื้อตำป่ายายติ้วครับมื้อนี้
เป็นอย่างสิลงกันนายก
มีฮอดกอยเดะ
อืมปล่อย
กอยเอามาแต่ตลาดบ่
มาตะฟู
อ๋อไปหาเองบ่ ให้เมียนไปหาบ่
แม่นสิลงนายกเพิ่นก็หากระตามาใส่คะแนนแล้ว
ป๊าด โบ้ย
แม่นบ่
เอาพริกแปดเม็ดก็พอมื้อนี้ มื้อนั้นบ่มีหมู่กินเลย
ฮะ
คนอื่นบ่กินนำ
แปดเม็ด
สิลงมานายกสิลงอบต
โอ้ ท่าฟังเบิ่งอยู่ <laughs> พริกสวนซ้ำแหม
เอาลองไปที่นั่งมาคอยบอกกัน
เขาเรียกว่าบักแตงขาว นี่พริกดิบเนี่ยทั้งทีเนี่ย
เบิ่งพริกเก็บมาขาย ป๊าด
พริกดิบเนี่ยบักทั่ว
เกษตรผสมอีหลีวะ
โอ้ย
กินกับ อั่น ส้มคือสิแซ่บเนาะ
เดี๋ยวน้อยบ่ได้ตำ
ส้มแหนมไปจั่งซั้น
ตำที่
ไปบวย
นี่
ไปเก็บผักมาติ
เที่ยวไว้เมียนบ่
ฮะ
เมื่อไงกว่านี้ก็ยังบ่ทันมีแก่เนี่ยเนี่ย
เนี่ยบ่ทันแก่อยู่บ่นี่
บ่แล้ว
เอามาเฮ็ดหยังมาแกงบ่
เออแกงใส่ปูใส่ปลาใส่ผัดใส่ไข่ใส่หมูก็ได้
อืม
นวลหลายไม่ทำไหนกลมๆนั่นปิดบ้านเลย ยังไงติ๊กต็อกก็ย้ายไว้ไว้ได้
ยายมี เอฟ ซี หลาย
เราบ่ได้
ยายเอายายลง YouTube คนเบิ่งหลายหลาย <laughs> ยายมี เอฟ ซี แล้ว
นี่ก็บ่เที่ยวไว้เหมือนมาที่เมืองเนี่ยเนี่ยล้างน้ำน้อยเคยกินยำเบิ่งกรอบ
มันเป็นบักแตงอิหยัง
โอ้บักแกงซ่านแกงมาเฮาแล้วมัน
แดง อีหยังล่ะเขาว่าเอิ้นพันใบเตยคือพันอีหยัง
ยังสีขาว ซิเบิ่งไว้หยังว่าบ่เสีย ยำกินเรื่องซื้อบ่ซื้อได้ล่ะ
มันทันอยากนี่ล่ะ
ไปซิมันยังไง ยำอยาก
เฮ้ยไปบ้านมึงเกี่ยวแล้วมืออยู่
หาเลาะขายของติ
ไปยังว่า มาแล้วไปหาอีปู่อีปู่บ้านที่ทางบ้านมึงเกี่ยวเขามีปู่ เกี่ยว
เครื่องเน้นๆ เทิงหมูยอเทิงขาไก่ ให้หลายปานนี้จักได้กำไรนำหยังดอก
จัก
ให้หลายกว่าหมู่ให้
จะน้อยกันนั่นดอก จะน้อยก็คืออัน อันร้านหมูกระทะดอกยกเลิกหลายแล้วหมูกระทะ
เก่งบ่ <laughs>
เก่งหลายเก่งหลายร้านแล้วหมูกระทะ
เหลืออยู่บ่กี่ร้านนะ
แม่น บ่เก่งได้ผู้ไปกินน่ะกินของเขาอั่น ที่ได้กินขาดด้วยกินก็กินหมดแค่นี้เว้ยน้ำเราหัวเราหางบ่ค่อยเล็มกินเด้ ดีกินแตัวสิ้นเราหัวเรายังกล่องยังกึ่มอยู่
เอาบุฟเฟ่ต์เนาะ
นั่นล่ะบุฟเฟ่ต์อยู่บัดนี้เขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อหมดเป็นโตมาเลยเด้เป็นกิโลเด้บัดนี้
คันร้าน ร้านใดบ่บุฟเฟ่ต์ค่อยอยู่ได้โดน
ไอ้ตัวไปกินไปยังกินของเขาเป็นที่ได้ก็ยัง แม่นึงก็บ่
ก็ซื้อแล้วเนาะ
เออ กินนี่ก็บ่ซื้อ
อืมสีสันสดใสมากเลย ว้าวหอม
ชิมกัน
ทุกตัวมากินมาซื้อประจำนี่เป็นในเรื่อง รสชาติรสหยังกันสิ
เอา
หมายมันฮะมันแซ่บบ่
ก็แซ่บแหล้วเนาะ บ่ซั้นสิมาซื้อติ
ยังว่าก็หมายว่าถาม
<laughs>
เออมาซื้อว่าแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวปริมาณเด้มัน ปริมาณหลายก็บ่นั่นมันบ่แซ่บบ่นัว
แม่น คันบ่แซ่บบ่ บ่ค่อยมีคนกินดอก สีสดใสมาก
เจ้าไปหลายมือแล้วงั้น
แม่น
หลายมื้อมันฝนตก
หยุดหลายมือแม่หัน
ว่ามาบ่เห็นจักเที่ย
เอาไป
ซึ่งเขาตลาด
เฮ็ดหยังไปเก็บหญ้าข้าวบ่
บ่
ไป
ไป
ลกบักทั่วดิน
นี่แม่เขาตลาดเด้ลางเที่ย
ไปตลาด
อืม
ขาย
ขายของเมื่อวันอาทิตย์แล้วก็ไป
ขายของมื้อ ขายของมื้อนัดของนัดวันที่วันอาทิตย์วันอังคาร
เอา อั่นซุมมื้อนี้บ่ไปขาย บัก
นี่แหล้ว
แม่น
ถั่วบักหยังนี่บ่
เออบ่แม่น บักแตง
ป๊าด
ตัวบักแตงบัก กล้วยบักเขียบมื้อแล้วลางเที่ยก็มี
บ้านเราเฮ็ดเกษตรหลายเดะ เนาะ คนเอาของไปขายหลาย
เมื่อวานมีขายหลายหลายตลาด
วันอังคาร
แม่น แต่ว่าบ่
ไปฮอดห้วย
บ่ขายดีคืออั่นมันอาทิตย์น่ะ
คือมี คือมีแต่ผู้ขายแหละเนาะผู้ใดเนาะที่ผู้มา
เด้
ขายหลายกะโพด
ซื้อ
วันอาทิตย์มันอยู่ใกล้ทาง
มันคำช่วงคำมากก็บ่อึดได้ล่ะผู้ผู้
ไม่ค้าหลายกะโพดมันเลยอันนั้น มันเป็นตลาดใหญ่กะ
อืม
ผู้ไปซื้อก็เริ่มมาเด้ล่ะ
โพด
เป็นตลาดใหญ่ มันเลยแบบแนวกินหลาย ของคือคือกันหลาย มีฮอดท็อปปิงพู้นเดะครับ บักถั่วดิน ปลากรอบ
ไม่กล้าพูดให้ให้ดอก
เงา
เฮ็ดแซ่บ เอาแหละ
สร้างมันก็เอาทำ
เบิ่งทางนี้กำลังเตรียมข้าวตอกแตกใส่บุญข้าวสาก คั่วเองบ่ยาย
หัวแล้วหันเลย ตากความ
โอ้ ขาวงามดีแท้วะ
บุญมันเขาเอิ้นบุญหยังบุญกายศาสตร์นะ
บุญ
เฮ็ด
กายศาสตร์
เฮ็ดเฮ็ดเหมือนประเทศเด้น่ะแต่ว่าทางไทยเขาบ่เฮ็ดคือเฮา
อืม เขาเอิ้นคันคนจีนเขาเอิ้นสารทจีน
อืม
บ้านเราบุญข้าวสาก ข้าวสากบ่แม่นบ่แม่นสากตำข้าวเด้อ
อืม
สากแปลว่าข้าว อันนี้ อันนี้เลือกไปนี่
เรียกแล้ว
อืม อ้าได้หลายอยู่ ป๊าด คั่วเอง ไปครับ จ่ายเงิน ห้าสิบบาท หาเงินให้ยายก่อนครับ ตำป่าห้าสิบ ตำธรรมดาจักบาท
สี่สิบ
สี่สิบ
ยี่สิบก็มีสามสิบก็มีแล้วแต่นั่นแหละสามสิบก็มีนั่นแหละ
ตำป่าได้เครื่องหลาย นี่ครับ ไปแล้วไปกินครับ <laughs> กลับไปกินครับ โอ้มื้อนี้ท้องฟ้าคือสวยแท้ โอ้โห แดดแรง มาแล้ว
ลุงตู่ไปไหน
ตำป่ายายติ้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่เอาเผ็ดดอก
รัฐบาลเป็นหนี้อยู่หมื่นหนึ่งบ่จ่ายเลยยืมเงินเฮา
ว้าย
บักตลกอันนั้นว่า
<laughs> คนรวยเดะ
ออกจังไดขึ้นมาก่อนมาก่อน
เป็นหยังเกาะเมื่อกี้
รัฐบาลเป็นหนี้อยู่หมื่นหนึ่ง
ทันได้ใช้หนี้
ท่านได้ใส่หนี้อยู่อีอุ้งอิงหนีซ้ำ
สิยุบสภาแล้ว สิยุบสภาแล้ว
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขอว่าได้ได้เงินหมื่น
<laughs> พักกินตำบักหุ่งกันแม่ ทางนี้ก็
เป็นหนี้อยู่หมื่นหนึ่งบ่ให้เลย
คน
ออกซ้ำ
สืบหูก <laughs> กินได้เฮาบาดนี้
แซ่บแซ่บ
ให้หลายอย่าง
อืมถึงถึงบักพริก
อืม ผักหยังก่อนนี่
ใช่
เดี๋ยวพักไพ่อยู่นี่เอาไป
อ่าเผ็ดเผ็ดเผ็ดถึกกินบักพริก
หึคือสิเผ็ด
ถึงบักพริก
อืม
อ่าเผ็ดอีหยังบ่มึงอ่ะ
บักพริก อั่น ของเลาเลยนะ กุบักใหญ่
เขียดอีโม่ เป็นหยังคือ
จักหน่อยเลาก็มาขายให้เราซั้นตั่ว <laughs> พ่อใหญ่เหมียน กับ อั่น บักแตงขาวแหม
อืม
หมกเขียดเหรอ อืม ครับ หมกเขียด
เขียดอีโม่
แต่มันคงจะสู้กับแซ่บอ่ะ
แม่น
นัดไม่ได้กินละ
บอกสั่งยายติ้วอยู่ว่า เฮ็ดน้ำขนมเส้นน้ำยาไทยแหน่เด้อ นัดเขาได้กินนำ <laughs> ยาลาวต้องใส่ปลาแดก
ที่ใจว่าสิตมคักก็เฮาดอนเลย
อื้อ
<laughs> สิตม จากของเส้นทาง สิตม
ตลาด